โอ้โห
เอาเฮียมาไม่ทัน ตายห่าหมดแล้วเพื่อน
ไม่คือแล้วเวน เอ้ยมันสกิลผลักหนีอันตีผม
เฮ้ยโอ้โห จะอ้วก
อย่างนี้น่าจะดันบนเป็น
หมูตู้กูบอกเลยหมูตู้เอาเลยพี่หมูตู้วอดคิวให้พี่วอดคิวให้พี่ชาย ส่งวอดคิวให้พี่ชาย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นตะคิวอยู่ไหน
เหลือตัวอะไร
ไม่รู้ อ๋อเหลือ
อะไร
ทารอนที่เพิ่งเกิด เฮียทารอนดมจริงเลย
<laughs>
เฮ้ยทีสวย พี่ระวัง
โอ้โหดูเลือดมัน
พี่มาแล้ว คนดี
What the fuck
5 ตัวไอ้เหี้ยมันอยู่5 ตัวเลยโอ้โหจะผ่ายแล้วน้อง ช็อตไม่เคยสร้างวีรบุรุษ
ลุย ปัง ตีลุย
ช็อตไม่เคยสร้างวีรบุรุษ
เอาตัวบนก่อน
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยจะตายแล้วตัวบอดี้อะไร
<laughs>
เดี๋ยวกูต้อง warp กลับเลยเดี๋ยวกู warp กลับไปช่วยกูมี warp วกกูวก
ได้เลย
มันจะแปลงร่างแล้ว ดูเลย เดี๋ยวจะเสีย
คนเหนื่อยไป
เออแอนตี้กูดีท่าเมื่อกี้ ถ้าคุณทีชนกำแพงมันจะสตันนานแต่คุณทีไม่ชนก็เลย เฮียลากก็มากินแดก
เมียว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 
อีเวโก้มันอยู่นะ
สวัสดีครับ
ได้อะ
ผมไม่กลัวไม่กลัว
ทำไมมันเดินไปทางป้อมคุณทีเอาเวโก้มา อ๋อมันจะสี่เข้ากำแพง เฮียลากก็มาแดก
อะ
อุ้ย
อะอะไรนะอะไรเวโก้นะฮะ double kill โอ้โห2-1
แตกเออ
อันนี้คืออะไรอ่ะมีพื้น
เฮ้ย
ของ skill ของ
แดงๆนี่คืออะไร
skill ของเวโก้
ของเวโก้ไงมึงไม่เคยเห็นเหรอ
ยูเวโก้
ไม่กูหมายถึงไง
วอล์ก
เฮ้ยพี่
อุ้ยโดนด้วย What the fuck
ไม่ละจ้ะ
Why you so คม
เฮ้ยมันช่วยตีบูด้วย
อืมสองตัวเราก็ไหวแต่เพราะว่ามันมีสามตัวพี่เชื่อผมปะ
โอ้โหมันมีสี่แล้วไอ้เหี้ย ไปอย่าห้าว
น่าจะไหวหมดนะไม่มีถ้าไม่มี
ก็นั่นแหละไปดีกว่า
ADC มันพี่น่า
จังหวะไม่มีอันติ
โอ้พี่โคตรดุ มีกันเวทพี่กลัวอะไร
สู้ได้หมดเลยเพราะว่าถ้า ADC ให้ไปพี่ก็สู้ได้
เอ้ามันขัดกันเอง
พี่ลุย
โลแล้ว <laughs> จังหวาดกลัว
ไอ้เหี้ย4-1
สองพี่
สองสองสอง
สองสอง
เออสองนี่หว่าเหี้ยกูลืมไปเหี้ยกูไม่ได้สนใจตัวหัวกูเลย
<laughs> มีสองตัวนะ
รอ
โอ้ยอันตีหนีตามตามผมใส่ทุกอย่างแล้ว
โอ้ยเจ็บ
ไม่ต้องหวั่นไม่ต้องหวั่นไอ้เหี้ยนี่กระจอกมันกระจอก
ตาย มานี่มานี่ตัดจะไปไหนเหี้ยมาดิออนไหนเหี้ย
แรงจัง
ดีช่วยด้วย
ลองตาย ค่ะ
ช่วยด้วย
มาดิ แค่นั้นแหละเอาอีก แถวเดอร์กินได้อีก
ไอ้เหี้ยก่อน สโลมันจะกล้วยไอ้เหี้ยมัน
ตามได้ตามได้
โค้ดเหรอ
กด
เออ
สวย
จะโลแล้ว
คือมีเดนโลแล้วแป๊บนึง
ไอ้ยะ
โอ้ยเหี้ยแบบนี้
พอพอพอ สวยสวยพี่
ช่วยด้วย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 
ลัดช็อตเอา
ว้ามันแฟดมาแฟดไปแล้วเอ้า
ปิดหลังแล้วปิดหลังแล้วปิดหลังแล้วเข้ามาแล้วว่าสอง
อ่า
กำลังไปกำลังไปเอ้ยแต่ว่า <laughs> โอเค จะบอกว่าแต่ว่ายังไม่ถึง
ดีเร็ว
เอามังกรแทนก็ได้สัก
เปิด
โอ้โหไอ้เหี้ยหมู
เอามันยิงฟรี
โอ้โหไม่ทัน สวย
อืม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับอันนี้จากไลน์แมนครับพี่หอพี่อยู่ตรงไหนครับ
ครับ อยู่ตรงร้านข้าวแกงปักใต้ครับ
ข้าวแกงปักใต้ฝั่งเดียวข้าวแกงปักใต้เลยป่ะพี่
ใช่ครับผม อะไรนะครับ
พี่อยู่ฝั่งเดียวกับข้าวแกงปักใต้เลยป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับอยู่ตรงข้าวแกงปักใต้เลยครับตรงนั้นเลยครับ
อ๋อโอเคงั้นถึงแล้วพี่
ได้ครับได้ครับกำลังลงไปครับ
ครับครับ
ครับรอแป๊บนะครับ เป็นไงคุยโทรศัพท์อยู่ด้วยเมื่อกี้
สุดยอดพี่
จะได้เหรอไอ้เหี้ยจะได้ก็มาเดี๋ยวกูเปิดอันตีสวน เติมเลือดรอเลย
เฮ้ย
แล้วพี่ถ้าพี่เล่นจบ tutorial แล้วพี่จะเล่นกับน้องยังไงธรรมดาเหรอ อยากลงแรงได้ปะ
เวล30
อ่ะต้องไม่30เลยเหรอ
ใช่แค่30เอง เฮ้ย พี่ก็ดูแค่นั้นแหละ
ก่อนไรแล้ว
เอามันดีเซนหน้านี้
หมด
มา
ซัปเปอร์คิว